ดูเลยค่ะ ดูเลย ดูค่ะจักโมงแล้วจักเวลาแล้ว สวัสดีจ้าไปแล้ว ปิดไปแล้วกับเปิดคือเก่า เพราะว่าคิดฮอดหมู่ ในตลาดหนูนี่ล่ะ ดูเลยค่ะ ดูเลย ดูค่ะจักโมงแล้วจักเวลาแล้ว สวัสดีจ้า มาเมื่อคืนเว้าเรื่องฝนนำ ทั้งฉันก็จะไปสามข้าวด้วยจักหน่อยนั่นก่อนค่ะน้ำมันท่วม ลงแล้วค่ะ เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น แต่ว่า เน็ตอันเครื่องนี้แม้ปกติเคยเข้า อัน Wi-Fi เขาเจ้าอยู่นี่สิอดบ่ได้ คิดว่าโอ้คือจังเสียเวลาแท้บางเที่ยคิดว่าสิเด้หนูก็คิดว่าบางเที่ยก็ยังเสียเวลากับมันแท้แม่บางเที่ยนะบักใหญ่ เดี๋ยวสิลงไปเฮ็ดคลิปอยู่ สิลงไปเฮ็ดคลิปอยู่ว่าเดินบักใหญ่แล้วก็มื้อใดปักดำก็จะ เฮ็ดคลิปไปนำไอ้ หนูก็จะบ่เฮ็ดเร็วแล้วเพราะว่าหนูย้านบ่มีคนมาเบิ่งหนูก็เฮ็ดสั้นๆเนาะ ทำสั้นๆนาทีกว่า เปิดพัดลมได้เดี๋ยวมันร้อนหลาย สวัสดีเช่นกันกับพี่พิมพ์ มากเลยขนาดตอนเย็นนะส่วนมากตอนเย็นน่ะ ส่วนมากตอนเย็นจะมีคนเรื่อยๆ ก็มีอยู่แต่ไม่เท่าไหร่ลองฟุก สงสัย AI ใจดีตี้ก็เลยให้ผ่านสตรีม <laughs> บ่ครบ 60,000 นาทีประมาณจะดูนะว่าจะเป็นยังไงจะมีขึ้นไหมไลฟ์สด <laughs> ถ้าไลฟ์สดได้ <laughs> เน็ตกับบดีพี่เมย ทำกว่านั้นตัดของเรามาเป็นคลิปสั้นจ้าตอนนี้คันหลังเขียวแล้วมันบ่อยากเป็นปลูกคอกไหม อยากได้ซุ่มที่ว่าโตมันยังแดงๆอยู่ไหมพี่พิมพ์นั่นล่ะ หลายคัก คลิปเพชรกับข้าวดูดีนะเพลินดูนานได้อ๋อเหรอ ที่ทำกับข้าวเหรอเดี๋ยวสิลองเฮ็ดคลิปมันอยาก <laughs> ด้าน <laughs> ขอบคุณมากนะคะสำหรับดาว10ดวง โอเค <laughs> เฮ็ดกับข้าวดูอยู่จ้า เอาเหรออุ้ยไปดูเพจอื่นเนาะไม่ใช่ดูเพจอื่นด้วย ในเพจอื่นนั่นแหละเขาทำ3 นาทีเนาะ <laughs> หรือว่าเน็ตมันเบิดนอ น้องสาวหน่องเขาก็ ปีนี้ก็50แล้วนะ <laughs> ใช่ไหมน้องสาวหน่อง กัลยาก็52ต้องดาวโปรแกรมสมาชิก อีกช่องทาง เท่ากับดาวโปรแกรมสมาชิกโปรแกรมสมาชิกไม่ได้ทำกะ เงียบ ก็เลยว่า ว่าท่านดำเด้ ก็ดูอยู่เพราะว่าเข้าไปดูใน วันนั้นนะเข้าไปดูในกลุ่มเรานะเข้าไปดูอยู่ ที่น้องโอว่า แต่ว่าเราก็ได้ความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ นานหรือยังเนี่ย ทางนี้ ถ้าเวลานี้จะไม่ได้มานั่งตรงนี้นะ ก็เป็นช่วงช่วงเนาะใช่ใช่พี่ใช่ใช่น้องโอเป็นช่วงช่วงเพราะว่าช่วงตอนเปิด หลายครั้งแรก รู้บ่พี่พิมพ์หนูเป็นอีหยังที่ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมากแบบว่า เฮ้ยจังไดวะเหมือนอยู่หน้าห้องเรียนเลยแหมพี่พิมพ์ <laughs> มาค่ะลงแล้วค่ะบ๊ายบายบ้านแสนโซน พี่ขึ้นมาแล้วจ้าพี่หนาว <laughs> จ้าขอบคุณค่ะจ้าจ้าไลฟ์ถ้ามีคนเข้ามาดู อ๋อ34ออนไลน์แล้วเอาเหรอ นึกว่ามันเป็นนานแล้วนี่35หอนหันเนาะ <laughs> ค่ายากไหม อยากว่าหันยากกัน อันยากงานก็คือแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วง พากันไลฟ์สดดีๆ พากันไลฟ์สดยากละมันขึ้นที่โบนัส อ๋อใช่โบนัส โบนัสก็ ไม่รู้จะลงอะไรโบนัส <laughs> เพื่อเปิดการมองเห็นให้ตัวเอง ให้กำลังใจค่ะ โอเคค่ะ ลงแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะไลฟ์วันนี้ มีเพื่อนเยอะเลย แล้วก็ไม่ได้ความกากันมีแนวเฮ็ดกับเฮ็ดหรอกนะจ้า <laughs> ก็เปิดบ่โดนดอกเปิดเพื่อเปิดการมองเห็นเนาะคันเฮาไลฟ์ไปแน่เป็นรู้สึกว่าคือยัง Facebook กัน ได้จะได้ตังค์ไลฟ์สดก็ได้ตังค์ครับเอาเหรอคะ ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับ อ๋อเหรอ เอาตามสบายเลยน้อง <laughs> แคนเซิลได้ไหมคำนี้ น้องสาวน้อง น้องโอ พี่พิมพ์สวัสดีวิภารัตน์จ้าเห็นบอสโอแวบๆนั่นไงพี่พิมพ์ส่งหัวใจประมาณ5ดวงมาพี่พิมพ์ บอสโอเศร้าสิเศร้า ย่ายกับนอนหันหลังไห้ได้ทั้งนอนทั้งหัวหล่อ อดบ่ได้เนาะพี่พิมพ์เนาะ ดีต่อใจแม่นพี่เสกสรร มันนั่นถึงอันมัน จบ <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ3 นาทีไม่มีใครดูจบหรอกตอนนี้น่ะน้องโอ ขนาดพี่ยัง เน็ตไม่ดีเลย ตากฝนหลายหนาวจ้ะเลยขึ้นมา โอ้ยบอกพี่พิมพ์ จะขึ้นมาไว้ เปล่า น้องโอโร น้องสาวน้องน่ะ <laughs> ถามความสมัครใจเขา เร่งได้ไหมเร่งความเร็วพี่ไปเร่งความเร็วเด้ เร่งความเร็วไอ้ตรงที่ตั้งค่าความเร็วน่ะเอาคูณ2แล้วเขาก็ จบเนาะเป็นความสุขของเฮาเนาะ เฮาบ่มีไผบังคับเฮาดอกก็มีแต่เฮาเฮ็ดเองเฮาเฮ็ดแล้วก็มีความสุขก็หายไปบ่ได้ เลยสามเขาล่อ สวัสดีครับทักทายกันนะคะ ร่มไม้ริมนาร่มไม้ริมนา เน็ตกับบดีพี่เมย ทำกว่านั้นตัดของเรามาเป็นคลิปสั้นจ้าตอนนี้ได้ตามันล่ะพี่พิมพ์ เอาการได้ตาละ3เลย ลกเอาการได้ตาแต่ว่าสิหลายเติบพี่ได้สิเปลืองหลายเติบเยอะเป็นเดิน 30,000 กว่าบ่ ประมาณ 30,000 กว่าศูนย์หลายว่าซั่นว่า เพิ่นศูนย์หลายเพิ่นเลยเศร้าเล่นประมาณเดือนกว่าบ่เข้าเลย บ่เข้าเฟซแล้วโบนัสสตรีมบวกไลค์บวกเรียว บวกข้อความ บวกภาพนิ่ง โอ้โห อย่ารัวมากนะคะมันอยู่หน้าห้องเรียนเลย ขอบคุณครับสันบอสนะคุณประสิทธิ์ขอบคุณบอสนะคะ 30,000 กว่าบ่ ประมาณ 30,000 กว่าศูนย์หลายว่าซั่นว่า เพิ่นศูนย์หลายเพิ่นเลยเศร้าเล่นประมาณเดือนกว่าบ่เข้าเลย บ่เข้าเฟซเลยโดนไหมจ้ามันจะมาไล่เพื่อเปิดการมองเห็นในเจ้าของเนาะ เพราะว่า เป็นเงียบๆแม้ลงยังก็เป็นเงียบๆแต่มื้อเช้าลงไปทำงานอยู่ไปแล้วพี่พิมพ์เพิ่นไปเล็บแล้วไปเบิดแล้วพระเจ้าอันมาเบิ่งจะดำมาเบิ่งจะดำไปงานมั้ง บ่ค่อยถูกใจสนุกไปเรื่อยๆจะเอาเวลาว่าง <laughs> บางครั้ง สู้ไปเรื่อยเอาเวลาว่างบางครั้งดูจนจบเลย พี่เคยทำอยู่นะ3 นาที แต่ว่าเป็นสุด สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ทักทายน้องอ้าย <laughs> ทักทายน้องอ้ายกินไข่ต้มนานแล้ว <laughs> วิภารัตน์กินไข่ต้มนานแล้ว <laughs> เพิ่งถึงบ้านครับ โอ้ยขอบคุณค่ะอีหยังที่ว่า ตอนหนูสิอันนั้นไอ้หนูสิขายก็โง่ฟังเด้อตอนหนูไลฟ์สดใหม่ๆนะที่ว่าบอสโอของผม เอาเหรอวาสนาก็เหมือนกัน อ๋อไลฟ์สดอีก อัน ไลฟ์สดอีกอัน ได้หมดเลยอ๋อ เดี๋ยว เร่งได้ไหมเร่งความเร็วพี่ไปเร่งความเร็วเด้ เร่งความเร็วไอ้ตรงที่ตั้งค่าความเร็วน่ะเอาคูณ2แล้วเขาก็ จบคันหลังเขียวแล้วมันบ่อยากเป็นปลูกคอกไหม อยากได้ซุ่มที่ว่าโตมันยังแดงๆอยู่ไหมพี่พิมพ์นั่นล่ะ หลายคัก <laughs> พุ่นน่ะ ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ คิดถึงอดีตเก่าจังเลย ตอนที่ไลฟ์สดใหม่ๆแม่พี่พิมพ์ หนูเป็นบ่ได้อีหยังเนาะเฮาก็เลยแต่ว่าหังมีความสุขเด้เอาเลยครับ เลิกเลยนะคะ <laughs>